ลูกม้านิ่งแล้วนะครับในขณะนี้และก็พร้อมที่ม้าออกแล้ว ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำกำนันเปาะเป็นตัวที่สอง อุดมทรัพย์ที่สาม ขณะนี้ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำกำนัน ที่โค้งป้ายเก้า ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำอุดมทรัพย์เป็นตัวที่สองกำนันเปาะที่สาม รักทุกคนสองที่สี่ ที่ป้ายแปด ยอดเรืองฤทธิ์ยังเป็นตัวนำอุดมทรัพย์เป็นตัวที่สอง กำนันเปาะที่สาม มะกอกเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ด ขณะนี้ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำอุดมทรัพย์เริ่มแรง ขณะนี้ ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำอุดมทรัพย์เริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้ว ที่ป้ายหกจะออกทางตรง อุดมทรัพย์เป็นตัวนำ กำนันเปาะเป็นตัวที่สอง มะกอกเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ขณะนี้ อุดมทรัพย์เป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยกำนันเปาะ ขณะนี้อุดมทรัพย์เป็นตัวนำติดตามด้วย กัปตันสตีฟ ในขณะนี้และก็พร้อมที่ม้าออกแล้ว ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำ กำนันเปาะเป็นตัวที่สอง อุดมทรัพย์ที่สาม ขณะนี้ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำกำนัน ที่โค้งป้ายเก้า ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำอุดมทรัพย์เป็นตัวที่สองกำนันเปาะที่สาม รักทุกคนสองที่สี่ ที่ป้ายแปด ยอดเรืองฤทธิ์ยังเป็นตัวนำอุดมทรัพย์เป็นตัวที่สอง กำนันเปาะที่สาม มะกอกเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ด ขณะนี้ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำอุดมทรัพย์เริ่มแรง ขณะนี้ ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำอุดมทรัพย์เริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้ว ที่ป้ายหกจะออกทางตรง อุดมทรัพย์เป็นตัวนำ กำนันเปาะเป็นตัวที่สอง มะกอกเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ขณะนี้ อุดมทรัพย์เป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยกำนันเปาะ ขณะนี้อุดมทรัพย์เป็นตัวนำติดตามด้วย กัปตันสตีฟ